โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Saga กันนะครับ19 4ครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้รับชมผ่านส่งเพลย์ได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องนี้กันนะครับผมก็ไปลุยกันเลยครับตรงนี้ นี่ ตอนนี้ก็ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อโอเค เลเวล73แล้ว เมื่อวานก็ผ่านด่านครบแล้วนะครับแต่ว่าเหลือแบบด่านยากอย่างเดียวนะครับ ก็เคลียร์ครบจะหมดละ เคลียร์เนียนก่อนละกันนะ โอเค อันนี้อัพไปแล้วเมื่อวานหมดแล้วนะ <laughs> ต้องเริ่มเก็บ เอ้ยอย่าค้างดิ ถ้าค้างมันจะเด้งเลยนะ นั่น เฮ้ย เอาอีกแล้ว ค้างไปแล้วเหรอเนี่ย ชอบเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้โห กดครั้งนึงเกือบหมด นิดเดียวนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ขนส่งด้วยนะครับ โอเค ตามนี้ครับ โอเค ไป ลุยต่อครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเก็บ quest ก่อน ตอนนี้เพชร 13,000 แล้วนะครับ เกินเป้าไป 4-5 พันแล้ว เดี๋ยวเอาไปใช้เดือนหน้าต่อนะครับ กดเพชรก็เหลือๆ เฮ้ย โอ้โห เล่นใหม่เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห เด้งออกหมดเลย <laughs> ยอดเยี่ยม ไม่เป็นไร แต่มันได้ทองเยอะดีนะ ผมชอบนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาฟาร์มปั๊มแซดเพราะมันได้น้อยมากนะครับ ปั๊มเซตในรอซื้อร้านค้าอย่างเดียว 6,000 ชิ้น 4,800 เพชร เดือนละครั้งนะครับ ผมเล่นให้จบแล้วตรงนี้นะ เล่นครบแล้วนะครับ ก็ยึดได้6ยิมจาก8นะ ที่เหลือนี่ไปไม่ไหว พลังมันน้อยครับ ตัวละครเล่นนิดเดียว ได้กล่องมา9กล่องนะครับ กดไปเลย อันนี้แฟลชใช่ป่ะ โอ้ได้ไหมเนี่ย 72 อย่างนี้น่าจะได้เนาะ โอเค เอาทีมแรกไปหลอกมัน ยอมแพ้ไป ก็อย่าเล่นให้ครบนะครับ 10 เกมเลย จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน พยายามจะปิดให้หมดนะฮะ อันนี้แพ้อยู่แล้ว อ่ะทีมที่2เรียบร้อย เอ้า ก็มีด้วยอย่างนี้ อ่ะ เล่นไปเรื่อยครบ10ครั้ง อ่ะ ไปกันต่อครับตรงนี้ อันนี้ลงตาหนึ่งเหมือนเดิม ยังไม่มีเวลามาอัพประดับเลยนะ ต้องหาเวลามาอัพประดับสักหน่อยละ เล่นแค่ตาเดียว ขี้เกียจเล่นอันนี้ จะไปทำอย่างอื่นนะครับ โอ้เบอร์รี่ เฮ้ยผมไม่ได้ปลูกไอ้พวกต้นพวกนี้เลยวะ นี่ไง มี1อัน อันนี้หมดเกลี้ยงวะ โอ้ย นี่ไง เอ้า เลเวลดินไม่ถึงแล้วเนี่ย แย่แล้ว นี่ไง นี่ปลูกได้ เก็บประตบ เก็บเกี่ยวก่อน เกลี้ยงเว้ย อ่ะ ปลูกไป อ่ะ ลุยกันต่อ ตอนนี้มี 13,000 แล้วครับ เพชรนี่ เกินคาดแล้ว เกินเป้าเยอะนะครับ สบายสบาย แล้วก็ ลังนักล่าครับผม จัดไป ขยับไมค์ไปนึง อ่ะ ลุยกันต่อนะครับ ตรงนี้ เราก็ต้องลุยกันต่อเนื่องครับ ก็พลัง3ล้านแล้วนะ EP ที่แล้วเนี่ยคือทั้งเลเวล73 พลัง3ล้าน Arena Level Up ผ่านด่าน ได้ครบทุกอย่างคือ อาทิตย์ก่อนคือเล่น เอ้ย คลิปที่แล้วนี่คือเล่นครบทุกอย่างเลยครับ ถือว่า วันนี้ก็ชิวๆ ด่านก็ผ่านหมด เลเวล73 up พลัง3ล้าน หาทอง หาเพชรครบ10 ครบ10,000คือมันครบทุกอย่าง ครบเครื่องนะครับ มีอะไรบ้าง เอา tower แล้วกันนะครับ tower นั่นไปได้เต็มที่ก็55 57ด่านได้แค่นั้นแหละ ไม่เคยแตะ60นะฮะ พลังมันน้อย เดี๋ยวพลังเยอะก่อนนะครับ เจอกันนะครับ ไม่ใช่ปัญหาแน่นอน อ่ะ ดี สู้เป็นตาหนึ่งก่อน เนี่ย 3ล้านแล้วพลัง 3,900,800 นิดๆนะฮะ โอ้กว่าจะขึ้นมา3ล้านนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่มีตัวอะไรเล่นด้วยประเด็น มีแต่ตัวธรรมดา โอเค สายเติมนอชื่อนะ ก็ตีเอ็มลิสก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรแล้วเอ็มลิสอะ สบายสบาย อ่ะ เจ้าอุสุไอ้นั่นปะ อุสุรอยเหรอ ชื่อโดนเนี่ย เรียบร้อย แค่นี้ สบายชิวๆนะ โอเคเรียบร้อยนะครับตัวนี้สู้กันด่านหนึ่ง เดี๋ยวขอดูด่านก่อนว่ามันพอจะผ่านได้ไหมนะฮะอ๋อเดี๋ยวลืมข้ามเซิร์ฟไปได้ไงวะ เวลามาขนาดนี้ต้องข้ามเซิร์ฟแล้วแหละ ขอดูหน่อยครับ จัดไป ตอนนี้มีทองเยอะมากนะครับพอเพียงพออ่ะเพียงพอต่อการใช้อัปเกรด ไม่ขัดสนแน่นอน11 ล้าน การันตีไม่หมดเลยไม่มีอะไรจะสุ่มนะฮะ นี่ไง ร้านเลินซื้อเลยชิป RC ทั้งหลายเนี่ย นี่ไง เปิดไปเลย นี่ไงเพียบเลยเนี่ยโหไม่เคยแลกเลยนะบอกให้ ไม่เคยแลกทิ้งไว้เลยแม้แต่อย่างเดียวอ่ะคิดดูแล้วกัน อันนี้เป็นพวกการ์ดอัพต่างๆนะครับ การแข่ง ถ้าไม่รู้จะอัพอะไรก็อย่าไป EVO โปเกมอนกันนะครับ ผมก็ไป EVO มารอบหนึ่งแล้วก็ได้มาเยอะอยู่ เฮ้ยได้ตรงนั้นมา2ว่ะ แจมดิส โอ้ได้ดิสโกดด้วยไว้2อัน ส่วนของนี้ก็แค่เปิดใช้งานไปไม่เอา อ้าวดูดีเว้ย 9,000 แค่เวลเดียวอ่ะ คิดดูแล้วกัน โอ้ไม่พอว่ะขาดนิดนึงอ่ะ ขายแค่เวลเดียวอ่ะ นี่เอนเต้ฟรีจากเราไปแล้ว อ่ะไป อันนี้ก็อัพได้นิดหน่อย มันไม่มีอะไรอัพแล้วนะครับหมดละ แค่ speed up นี่แหละ โอเคขึ้นมา 3,000 พลังชีวิตก็ไม่พออัพใช่ไหม โอเค 3.01 นะครับ ก็ลองดูนะครับมีอะไรให้สู้บ้างอันนี้อัปเกรดกันต่อนะ นี่ใบแม็กครับผม เดี๋ยวกันไปรัวๆ อันนี้ เอาแค่ผ่านทางมานี่ อ่ะ โอเค ข้ามเซิร์ฟเลย ถึงเวลาละ 2 ชั่วโมงสุดท้าย ไปกันเลยครับ กดเลยไม่ต้องรอ เร็ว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  King of Death ให้ไวครับ โอ้ย มาเด้ ธรรมดานี่แหละผ่าน สบายๆนะครับ ดี ดี เอาละเริ่ม เขาดีเข้าทางแล้วนะครับ ไม่ได้โปเกมอนเทพในเขตจับเลยโคตรเซ็ง เพราะมีบัตรจับอยู่3ใบ เฮ้ย ไอดีนี้แม่งไม่เคยได้จับเทพดีๆเลยบัตรแม่งก็ไม่ค่อยจะมี อ่ะ ผ่านนะ ด่านนี้แบบผ่านเฉลุยเลยนะครับ ชิวๆเลย อ้าว มีใต้ดินว่ะ โคตรเจ๋ง ZIO ครับ จัดมาให้ผมหน่อย กำลังอยากจะได้ของได้อะไรพอดีเป๊ะนะฮะ จัดมาให้ผมหน่อย จัดมาให้ผมหน่อย โดนนะฮะ เรียบร้อย ของดี ทำไมไม่ใช้อันตีไปเลย เออ สบาย ด่านหน้าไปกับผมเองไหม <laughs> แล้วไปจะตามติดด้วย โอ้โห แป๊บเดียว ไม่ถึง 30 วิ รวดเร็วทันใจครับ ได้ อะไรมาสักอย่างหนึ่ง อ่ะ ด่านที่3 มีอาซิอุสนะฮะ ใช้แผ่นธาตุหินนะ ดีนะ ได้เปรียบอยู่ โอเค คือ damage ผมก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นก็หรอก ก็พอตีได้ นี่เห็นไหม พายุนี่สุดยอด 3 หนูสู้ชีวิต หลับ 3 หนูสู้ชีวิต หลับ นะ เบนอาจจะเหลือเลเล่นะครับ อ้าว เหลือลูลูด้วย <laughs> ลูนาลาล่า ลูนาล่า มาโดนดิ นี่ละนี่ละ ของแรง เรียบร้อย โคตรดี อาร์ซิวุธโคตรดี เรียบร้อย สั่งเก็บเรียบ ผมจะเป็นฝ่ายเปิดก่อน ดี สั่งเก็บเรียบ อ้าว แม่งเหลือหน่อยนึงว่ะ เยี่ยม จัดว่าแจ่ม ต้องให้หัวหน้าเขาเคลียร์ให้ ตุ้ม โอ้โห ไม่ตุยว่ะ ด่านสุดท้ายมา เฮ้ย ทำได้ดีว่ะ โอ้โห ตีไม่เข้าเลย เฮ้ย ได้อยู่ มาเอาเซอร์เนอาสก่อนก็ได้ เผาก็เลยแม่ง fairy 3ตัวทำอะไรไม่ได้เลย skill ผม มังกรเอาไม่ออก ตี โอ้ แม่งเด้งเลือดว่ะ ดีมากครับ ไม่น่าไหวอะ นี่ด่านสุดท้ายเลยนะประเด็นอะ ทำไมเขาไม่ใช้เบอร์รี่อะไรเลยวะ ไม่ใช่อะไรสักอย่าง คือได้ซูตายคือจบเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่นมา8ด่านนี่ โอ้ มา มีลุ้นนะ มีลุ้นนะ เออ เร็ว เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ย นิดเดียว โอ้โห จบเลย เฮ้ย ยังอึดอยู่ โคตรเหนียวเลย อาซิวุธเฮ้ย แม่งเด้งเลือดอีกแล้วอ่ะ เร็ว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  สุดท้ายแล้ว โอ้โห เหนียวจะจัดแม่งโดน เออ นั่นแหละ <laughs> รอดเว้ย ไม่เคยลุ้นเลยขนาดนี้ เอาผมไปเล่นด่านไดมอนด์ครับ เฮ้ย มีไลโคมาสนะฮะ VIP 4 โอ้ นานๆก็จะเห็นไลโคมาเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ร่างไม้นี่จะเก่งมากเลยนะ อ้าว เงียบเลย ไม่ตี ทำไมไม่ตีล่ะครับ รอ 28 วิเลย โอ้โห อย่างนาน นะ มาเพื่อปล่อยแค่นี้ ไอ้อย่างว่า อ่ะ ลองดูเขาจะใช้ skill ไหน จริงๆ skill มันก็แรง อ่ะ อย่าบอกนะแค่นี้เองอ่ะ โอ้โห จบเลยนะบอกก่อน ถ้ามาแค่นี้คือจบเลยนะ ไม่น่าไปถึงด่าน8ละ โอ้โห จบเลยครับ เรียบร้อย แพ้ตามระเบียบนะฮะ โอ้โห ไปได้2ด่าน อ่ะ ระหว่างรอ เดี๋ยว ไปเช็คด่านว่าลงได้ไหมนะครับ อ่ะ ก่อนจะไปขอตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้พลังก็ประมาณ 3.0 นิดๆน่ะ 3 ล้านหลักหมื่นต้นๆ ไม่ได้เยอะมาก อ่ะ ก็ประมาณหนึ่ง ผมเล่นคร่าวๆนะ ไม่ได้เล่นเยอะมาก เดี๋ยวดู 145 เหรอครับ โอ้โห เป็นยังไงนะฮะ พลังกาย ขอดูพลังกายหน่อยสิ บัตรจับก็ไม่มี มีแต่ด่านยากนะครับที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้ผ่านหมดแล้วนะนี่ด่านนี้ไม่ได้เล่นเลยอ่ะลองดูมา ผ่านด่านละกันนะครับ จะได้รีบปลดด่าน master ไวๆ แล้วก็ได้เพชรด้วยเหมือนเดิม เป้าหมายผมก็มาหาเพชรเหมือนเดิมแล้วครับ สุดยอด ถ้ามีแบบ stage เดียวก็จะง่ายหน่อยนะครับ ชนะครับ ง่ายๆ ด่านแรกนะฮะ ใสๆ ไป ระหว่างนี้ก็พันธไมตรีไม่ได้มีแข่งอะไรครับ เขาแข่งเขากันอยู่ เราก็นั่งมองไป เชียร์อย่างเดียวพอ หน้าที่ไม่ต้องอะไรมาก เชียร์รอรับเพชรสิ้นเดือนเดียว ไม่ถึงสิ้นเดือนดิ ประมาณ 2-3 วันหลังจากที่เชียร์เสร็จก็คือได้เลย ยังไงก็ได้ก่อนกดพาร์ทวันที่ 28 แน่นอนครับ ก็จะมีเพชรกดพาร์ทเพิ่มเติมเข้ามาอีก 1 กระเปาะ <laughs> มาลุยต่อครับ เราไม่ปล่อยไว้แน่นอน ด่านที่ 3 นะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้จะไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่าช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะฮะ เป้าหมายของผมมีแค่เก็บเพชรอย่างเดียว ผ่านด่านเก็บเพชร ผ่านด่านเก็บเพชรอย่างเดียว กดพาร์ทเดือนนี้ กดพาร์ทเดือนหน้านะครับ จะได้ยูโนวาสักทีนะฮะ ก็แต่ใจแล้วไม่น่าจะไม่เติมพาร์ทนะครับ ผมเล่นเรื่อยๆดีกว่าไม่รีบ ผมไปเอายูโนวาช่วงสิ้นเดือนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครรีบก็โซโล่แต่ต้นเดือนกันไปเลยนะฮะ ผมไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น ไป ก็ใส่ความอดทนเอาในการเก็บนะฮะ แต่ได้ยูโนวามาเมื่อไหร่นี่ ผมบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับ โหดจัดๆบอกก่อนเลย ลงไปซะ ลงมาดิ ไม่ลงก็จับสอยอย่างนี้แหละ 3 ด่านผ่านแล้วครับ เรียบร้อย ด่านยากเหลือประมาณ 5 ด่านนะครับ ด่านปกติครบแล้วนะครับ ด่านยากเหลือ 5 ด่าน พอผ่านครบ 5 ด่านก็จะปลดด่าน master ครับ เอาไว้ฟาร์ม item คุณสมบัติที่ 2 กันต่อ คือโดยปกติแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณเลเวลไม่เกิน 80 นะฮะ ก็น่าจะปลดครบทุกอย่างแล้ว มีด่าน master ให้เล่นแล้วนะครับ มาลุย ตูม ดีมาก หูย ร่างทองยังไม่รอดอ่ะ เจอนี้ไปร่างทองก็หงายเงิบ เฮ้ย จะไม่ได้4ดาวก็ตรงนี้แหละ จะไม่ได้4ดาวก็ตรงนี้แหละครับ สวบโอเคยังได้อยู่นะ เฮ้ยค่อยยังชั่วผมนึกว่าไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอ อ่ะไปกันต่อเลยครับ รุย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  ปั๊บ ปั๊บโดนกระแทกหน้า กระแทกหน้า เรียบร้อยไคโอก้าได้ข่าวว่าเหนียวเหรอ ได้ข่าวว่าเหนียวเหรอครับแล้วยังไง เหนียวแล้วยังไงฮะ ตุยไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับเรียบร้อย5ด่านแล้วครับ เล่น10ด่านนะมันบังคับเล่น10ด่านผ่าน quest นะฮะได้ EXP นะครับ ด่านที่6ครับ 250,000 เจอกับ3ล้าน ทำไมมันเด้งแค่299เองวะเรามัน3ล้านนะไม่ใช่เหรอ โฟกัสไลท์ เยี่ย โดนครับ ได้แค่นี้ก็แค่นี้สิ กลัวอะไรล่ะครับ เก็บไคโอก้าก่อนที่เหลือก็ไม่มีหายแล้วสบายๆ ซุยคุณตามมาเลิฟพัดตามไป โอ้โอมิวทูเกราะเรียบร้อยมิวทูธรรมดาไม่ใช่เกราะเรียบร้อยครับผม โอ้มืนมืนขอโทษฉันมืนนะ เอามาตะสิ แล้วก็อันติเมตซะเรียบร้อยครับแถมอีก1ดอก4ดาวสิครับรออะไร ยังไม่จบแค่นี้ครับแถมอีก1ตัวแล้วก็ต่อด้วยตัวสุดท้าย4ดาวเต็มครับ ไปต่อครับ6ด่านแล้ว ด่านที่7ครับ พลังก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแต่เราก็ยังรอดปลอดภัยอยู่ เพราะเราไม่รีบ เราไม่รีบไม่ร้อนบินก่อน Tackle อุ้ยเปิดโลกกันใหญ่เลยเว้ย Tackle เยี่ยม โอ้ยโดนบ้างแล้วไม่ใช่เราโดนบ้างแล้ว เอาดิเอาสิเอาสิ ดาวมาดาวมาเอามาเอาดาวมา เอามาสิ ซียบ <laughs> เข้าเป้าเข้าเป้ามิวทู โอ้ยกระเด็นเลยครับไม่ตั้งใจนะ มิวทู ยอดเยี่ยมเสมอมา แอปโซ เยี่ยม นั่นแน่ มีโยกมีโยกอ่ะมีโยก มีโยก <laughs> นั่นแน่แม่งเล่น ไวชูอาโรล่าผม อ่ะสุดท้ายก็เป็นลาตอสลาเตอาตัวไหนสักอย่างนึงแหละ อ่ะเห็นเกมครับจบเลย โอ้โหยังเหลืออีกหนึ่งอ่ะเนี่ย อ่ะโอเค เรียบร้อยดีครับ อันที่8ตอนนี้กี่โมงละ 13:11 นาที ไป เรียบร้อย นิ่งๆหายไป1ตัวที่2โอเค ให้มันไปคู่กัน อ่ะ เรียบร้อยตัวถัดไปนี่จะอันติเมตรัวๆใช้ยาหน่อยนึงเผื่อ เอาดาวมา หายไป1ครับ บินหนีไปก่อน1ตัว บินหนีไป2ตัว สวบเข้าไปเอาละครับตัวเดียว ต้องได้4ดาวแน่นอน มึนก่อนครับ damage ไม่ต้อง มา สอยดีครับรออะไรครับ เรียบร้อยผ่านฉลุย ผ่านฉลุยฉวีวัน อ่ะโอเค4ดาวเหมือนเดิมนะฮะ ตามมาตรฐานที่ตั้งกันไว้นะฮะ มาตรฐานดีมาตรฐานเด่น ด่านที่9ครับ น่าจะได้ก่อนหนึ่งพอดีอ่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ประมาณ500เพชรเนี่ย ของดีทั้งนั้น ของดีเฮียเก็บเอาไว้ใช้เถอะ สบายสบายเนี่ยเล่นประมาณเนี่ยครับ เวลาต่อสู้ผมก็จะพยายามกด skill ให้ดูนะว่ามันสู้ประมาณไหน แต่ว่าถ้ากดออก skill ผิดชีวิตเปลี่ยนจริงนะผมเคยลองแล้วต้องดูเป็นขั้นเป็นตอนนิดนึง ถ้าไม่ใช่สายที่ตีแบบ AOE อ่ะก็ต้อง ออก skill ก็ต้องเลือก skill นิดหน่อยผมพลาดมาเยอะละ โอเค เอาดาวก่อนไม่ไหว damage ไม่เข้าเลยว่ะ คือผมตั้งใจจะยิงไคโอก้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ อย่างอื่นผมไม่ได้สนใจ ไคโอก้าล้วนๆครับ โอเคเต็ม steam ตามมาด้วยเพื่อนของมัน เรียบร้อย ใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง สว่างฉวีวัน4ดาวกว่าแล้วอ่ะตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับกากมาก เอาเวรกรรมไปตีท่าที่แม่ง ชนะอีกอ่ะ end game จบเลยโอ้ยังไม่ตายอีกอ่ะ ไม่รอดอยู่ดี combo ดีครับ combo ดีใจดีจริงๆมาครับผ่านด่านอีกโอ้ได้เพชรสบายๆเลย แบบไม่ขาดแคลนนะฮะ เพชรเพียบ Tackle Tackle บิน ช็อต บิน Tackle ตูม โอ้โห เหลืออีกหนึ่งก็ไม่ไปแม่งเอ้ย แอนดี้กามจะพุ่งพรวดหน่อย เอามา มีทูวายครับ แม่งสายฮิวสายเดฟ เรียบร้อย โอ้โห ยังเหลือ ก็เชื่อเลยว่ายังเหลืออยู่ เขาเรียกว่ารู้งาน รู้มาก ดาวจะตกแล้วครับ แกงกะ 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 มาละตาผมบ้างละอมตะ ยิงยิงยิง เข้าเบ้าหน้า แล้วก็ชาร์จ แล้วก็ตบด้วย บ้องหูเอาเฮ้ย ปากเขาให้ครับ แถมอีกหนึ่ง เรียบร้อย 4 ดาวอีกแล้วครับ 10 ด่านนะฮะ เหลืออีก2ด่านนะครับ กับ 500 เพชรของเราที่ ค่อยๆเก็บค่อยๆตุนไป อ่ะ จะละ เมื่อกี้ด่าน 10 น่าจะยากที่สุดละ ด่านนี้ก็จะน่าจะผ่าน โอ้โห เจ้าเถอะ เมตากรอส เมกาด้วย อ่ะ ช็อตไปหนึ่ง นั่นแน่ ทำลายโลกหัว ไปซะ เฮ้ย แม่งเด้งเลือดไอ้ฮะ โอ้โห แม่งใช้ skill ไว้นั่นนี่หว่า ไพมาดอลซีของไคโอก้าวะ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว ทำไงดีวะ เฮ้ย แม่งเอ้ย เอาวันติมาก่อน ไม่ได้4ดาวแล้วด่านนี้ ดูทรงแล้ว ต้องเก็บใครก่อนนะฮะ เอาดาวก่อนครับ เอาดิ ก็ยังมีโอกาสอยู่ เอ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ตายซะ โอ้โห เหนียวแน่น มาครับ ด่านนี้แหละ ตัดสินไปเลย ตีบันกิลัสก่อนนะฮะ บันกิลัสแม่งเปิดพายุทรายได้ เอาอันติเมตมาก่อนเพื่อน แล้วแถมให้อีกหนึ่ง โอ้โห สุดยอด ไปครับด่านสุดท้ายครับ เป็นด่านที่ต้องผ่านเพื่อที่จะได้ เพชรทุกอย่างที่เราต้องการ 2,700,000 เก่งโคกะร่างทองนะครับ ต้องมาดูว่ามันจะเก่งกาจขนาดไหนนะฮะ เราก็ต้องค่อยๆเล่นไป เมทากรอส หลับไปแล้ว กลับบ้านเถอะเพื่อน เอ้ย โดน อะไรมึง อะไรมึง แต่สุดท้ายมา เก่งโคกะร่างทอง อะไร โอ้โห เฮ้ย Water Shuriken ดี เก็บแม่งก่อนเลยตัวนี้ สายน้ำมันหลั่งไหล <laughs> อุ้ยเมื่อกี้แม่งปิวน่าสงสารมากเลยแบบว่ากิ้งเลยอะโอเคครับ12ด่าน4ดาวทั้งหมดนะฮะ perfect ด่านนะครับ ผ่านไปได้อีก1เปลาะนะฮะ วันนี้ค่อยๆเล่นไปนะฮะเหลืออีก4เกาะเอง ก็มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆขอดูพลังหน่อย นี่ ปุ้งเรียบร้อยด่านถัดไปเนี่ยก็สตาร์ทที่2.5 ล้านไปจบที่3ล้านเอาละครับพลังเป็นสีแดงแล้วคือถ้าพลังเป็นสีแดงเราก็ต้องไปไล่เก็บไล่อะไรของเรากันก่อนนะครับส่วนท้องฟ้าเราก็ใช้วิธีการกวาดล้างเช่นเคยครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผ่านด่านผมไม่ได้ซีเรียสนะ ค่อยๆเล่นของไปเรื่อยๆนี่ครับได้ quest ด้วย นี่ไงเพชรขึ้นมาเยอะมากเลยครับ 13,524 นะฮะออกเดินป่าด้วยนะครับ นี่พลังกายเหลือนิดหน่อยได้เอาไปตีบวกพลังกายก็ใช้หมดเกลี้ยงพอดีเป๊ะ ก็ลองดูครับประมาณนี้นะฮะอันนี้คือกิจวัตรประจำวันของเรากลางคืนก็บอลโลกกับวุ่นวายเหมือนเดิมครับไม่ได้มี ปัญหาอะไรครับสบายนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้นะครับรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า See you again สวัสดี